ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ 7 แล้วนะครับก็จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมดอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะฮะคือข้อแรกเนี่ยนักเรียนเนี่ยเห็นคุณค่าของการพัฒนาจิตนะฮะเพื่อการเรียนรู้และดำเนินชีวิตด้วยวิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการนะครับคือการคิดแบบอุบายปลุกเร้าคุณธรรมและก็วิธีคิดแบบอรรถสัมพันธ์ซึ่งการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือนะฮะ มีการสวดมนต์แผ่เมตตาบริหารจิตและก็เจริญปัญญาด้วยวิธีอานาปานสติหรือตามแนวทางที่ศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันรายละเอียดกันเลยว่า จะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับเรื่องของการบริหารจิตและการเจริญปัญญานั้นนะครับเรามาดูความหมายก่อนนะครับว่าการบริหารจิตนั้นมันหมายถึงอะไรนะฮะก็คือการฝึกอบรมจิตให้ดีงามนะครับนุ่มนวลมีความหนักแน่นมั่นคงแข็งแกร่งและก็ผ่อนคลายและก็สงบสุขนะครับส่วนการเจริญปัญญาก็คือการฝึกให้รู้จักคิด หรือที่เราเรียกว่าคิดเป็นคิดแก้ปัญหาเป็นนะครับการเจริญปัญญาก็คือการส่งเสริมพัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้นนะครับด้วยการฝึกอบรมก็ภาษาเรียกว่าภาวนานะฮะให้เกิดความรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะครับอันนี้คือความหมายของการบริหารจิตและการเจริญปัญญาครับ ทีนี้เราไปดูครับว่าประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญานั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนักเรียนมาดูคร่าวๆเลยนะครับก็คือข้อแรกเลยก็คือทำให้เรามีจิตใจที่สบายหายเครียดมีความสุขผ่องใสนะฮะหายจากการวิตกกังวลหรือหวาดระแวงนะครับหลับง่ายหลับสนิทไม่ฝันร้าย สั่งตัวเองได้เช่นกำหนดให้หลับให้ตื่นตามเวลาที่ต้องการนะครับมีความว่องไวกระฉับกระเฉงรู้จักตัดสินใจเหมาะแก่สถานการณ์มีความเพียรพยายามแน่วแน่ในจุดหมายที่มีความ มีความใฝ่สัมฤทธิ์สูงนะครับทำให้มีสติปัญญานะมีความรู้เท่าทันปรากฏการณ์ยับยั้งชั่งใจได้ดีเยี่ยมนะครับ มีประสิทธิภาพในการทำงานเช่นเรียนหนังสือเก่งทำกิจกรรมทุกอย่างก็สำเร็จด้วยดีนะครับส่งเสริมความจำและสมรรถภาพทางสมองเกื้อกูลแก่สุขภาพทางกายเช่นชะลอความแก่ทำให้ดูอ่อนกว่าวัยนะฮะรักษาโรคบางอย่างได้เช่นโรคท้องผูกเรื้อรังโรคกระเพาะอาหารโรคความดันโลหิตโรคหืดหอบและก็โรคกายจิตอื่นๆนะครับอันนี้คือเป็นประโยชน์นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาไปหัดฝึกหัดปฏิบัติกันนะครับทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับวิธีการปฏิบัติการบริหารจิตและเจริญปัญญานั้นก็มีวิธีการนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกสถานที่คือสถานที่ที่จะต้องให้เหมาะสมกับการฝึกสมาธิเช่นต้องเป็นที่ไม่อับลมไม่อึกทึกปราศจากเสียงรบกวนถ้ามีห้องสำหรับฝึกสมาธิโดยเฉพาะอย่าง ก็ยังดีเลยนะครับเพราะว่ามีการแยกเป็นสัดส่วนนะฮะกำหนดเวลาควรเลือกเวลาที่เหมาะสมแต่ถ้าเป็นเวลารับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆหรือเวลาทำงานมาจน เหนื่อยแล้วเนี่ยก็ไม่เหมาะสำหรับฝึกสมาธิใช่ไหมครับเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายไม่พร้อมนั่นเองนะฮะ ก็มีการสมาทานศีลจะนิมนต์พระมาให้ศีลหรือถ้าไม่มีพระก็ตั้งจิตงดเว้นด้วยตนเองก็ได้นะครับเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์สะอาดนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการทำสมาธินั่นเองนะครับตัดความกังวลไปนะครับ วิธีการปฏิบัติในการบริหารจิตต่อเลยนะครับก็คือก่อนจะปฏิบัติกายบริหารนะครับ ก็ควรที่จะมีการเจริญปัญญาแล้วจะต้องทำการนมัสการพระรัตนตรัยสวดรำลึกถึงคุณของพระพุทธศาสนานะครับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับซึ่งบทที่เราสวดกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มีการแผ่เมตตาส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับเริ่มแผ่เมตตาในให้ตนเองก่อน ด้วยบทบุพการีทั้งหลายจนถึงสรรพสัตว์นะครับจนเป็น จะสวดเป็นภาษาบาลีหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็มีการตัดเรื่องความกังวลตัดห่วงตัดกังวลทุกอย่างให้หมดสิ้นไป อย่าคิดเรื่องงานเรื่องเรียนหรือญาติมิตรอย่าคิดถึงอดีตอนาคตให้กำหนดเฉพาะเรื่องที่จะฝึกสมาธิเท่านั้นคือให้อยู่ในปัจจุบันนะครับ การบริหารจิตตามหลักอานาปานสตินั้นนะครับก็คือวิธีการฝึกสมาธิมีหลายวิธีด้วยกันใช่ไหมฮะแต่วิธีที่เหมาะสมและสะดวกที่จะฝึกได้ทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาสก็คือการฝึกแบบอานาปานสติหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิธีการกำหนดลมหายใจก็จะมีเหตุผลดังนี้คือ 1 ไม่ต้องหาอุปกรณ์อื่นใดในการฝึกให้ใช้ลมหายใจที่มีอยู่นะใช้การกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับหายใจเข้าหายใจออกนะครับไม่มีความซับซ้อนเข้าใจและทำได้ง่ายเมื่อลงมือทำก็ได้รับผลทันทีตั้งแต่ ต้นเรื่อยไปนะฮะเป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งในไม่กี่อย่างที่สามารถปฏิบัติต่อเนื่องตั้งแต่ต้นไปยังขั้นสุดท้ายนะครับ ไม่กระทบต่อสุขภาพ กายก็ไม่เหนื่อยตาก็ไม่เมื่อยช่วยทำให้ร่างกายมีการพักผ่อนอย่างดีนะฮะพระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีส่วนมากในการปฏิบัติวิธีนี้และทรงแนะนำให้สาวกปฏิบัติตามมากกว่าวิธีอื่นๆนะครับ ทีนี้การมาดูนะครับการบริหารจิต ตามหลักอานาปานสตินั้นก็จะมีขั้นตอนวิธีการฝึกนะครับก็คือการกำหนดท่านั่งนะครับมีการนั่ง ขัดบัลลังก์หรือที่เรียกว่าขัดสมาธิราบนะครับโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตัวตั้งตรงนะครับนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะคือนั่งเอาขาซ้ายทับขาขวา ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายตัวตั้งตรงอันนี้คือวิธีการนั่งนะครับที่ก็ใช้นิยมใช้กันก็คือการนั่งสมาธินะครับมี อยู่2รูปแบบ ขั้นตอนการฝึกสมาธิแบบหลักอานาปานสติก็คือวิธีการกำหนดลมหายใจนะครับก็คือให้นับลมหายใจเข้าออกการนับอาจทำเป็นขั้นตอนตามลำดับคือนับเป็นคู่ๆไปเช่นหายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1นะครับ ให้กำหนดเฉยๆไม่ต้องนับเช่นเวลาหายใจเข้าหายใจออก ไม่ว่ายาวหรือสั้นให้กำหนดรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกหรือยาวหรือสั้นใช่ไหมให้สังเกตอาการพองและยุบของท้อง ในขณะหายใจเข้าหายใจออกและภาวนาในใจยุบหนอพองหนอหรือให้ภาวนาในใจว่าพุทโธหรือขณะหายใจเข้าออกหรือขณะหายใจเข้าภาวนาว่าพุทขณะหายใจออกก็ภาวนาว่าโธหรือหายใจเข้าว่าพุทโธหายใจออกว่าพุทโธก็ได้อันนี้เป็นวิธีการนะครับเราก็แล้วแต่เราก็เลือกใช้ที่เราคิดว่าเราสะดวกแบบไหนนะฮะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ การเจริญโดยคิดแบบโยนิโสมนสิการนะครับคำว่าโยนิโสมนสิการก็คือการคิดเป็น ถูกต้องตามความเป็นจริงโดยอาศัยการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับและคิดเชื่อมโยงตีความวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ต่อไปนะครับการคิดแบบโยนิโสมนสิการนั้นมี10วิธีด้วยกันนะครับก็คือ 1. คิดแบบแยกแยะส่วนประกอบ 2. คิดแบบคุณโทษและทางออก 3. คิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย 4. คิดแบบสัมพันธ์หลักกับเป้าหมาย 5. คิดแบบแก้ปัญหา 6. คิดแบบรู้เท่าทันธรรมดา 7. คิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม 8. คิดแบบปลุกเร้าคุณธรรม 9. คิดแบบอยู่ในปัจจุบันนะครับข้อ 10 ก็คือคิดแบบแยกประเด็นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า <coughs> เราจะใช้วิธีคิดแบบไหนนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องการคิดแบบปลุกเร้าคุณธรรมนะครับหมายความว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีการคิดแบบเร้าคุณธรรมนั้นคิดแบบไหนนะครับ การคิดแบบปลุกเร้าคุณธรรมก็คือ ภาษาบาลีเรียกว่าอุปทารัก มนสิการนะครับคือวิธีคิดนี้นะครับคือการใช้เหตุผลหรืออุบายเพื่อให้เกิดการกระทำที่เป็นกุศลหรือภาษาสมัยใหม่เรียกว่าคิดแบบสร้างสรรค์นั่นเองนะครับเรื่องที่คิดจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้คือเป็นเรื่องดีก็ได้เรื่องไม่ดีก็ได้แต่วิธีคิดจะต้องนำไปสู่การกระทำที่ดีเท่านั้นนะครับ ถ้าคิดว่าเราทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายชีวิตนี้ไม่จีรังยั่งยืนนะครับบางคนตายตั้งแต่เด็กบางคนก็ตายตอนเป็นหนุ่มสาวบางคนก็อยู่มาจนแก่เฒ่าแต่ท้ายที่สุดก็ตายทุกคนใช่ไหมครับเมื่อเราคิดได้เช่นนี้ก็เกิดความท้อถอยใช่ไหมฮะปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมเรียกว่าคิดถึงความตายแล้วไม่ทำอะไร ไม่ช่วยให้เกิดการสร้างสรรค์นะครับหรือปลุกเร้าให้เกิดการกระทำที่เป็นกุศลเลยนะครับเพราะฉะนั้นความตายเมื่อพูดถึงความตายคนมักจะคิดไปในสองทางก็คือ 1 ถ้าคิดว่าชีวิตไม่ยั่งยืนไม่ถึง100 ปีก็ต้องตายทุกคนดังข้างต้นแล้วเกิดสำนึกว่าเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นานขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ควรทำคุณงามความดีให้มากเพราะตายแล้วไม่มีโอกาสได้ทำปลุกเร้าความรู้สึกเสมอว่าเกิดมาทั้งทีควรทำดีให้ได้จะตายทั้งทีทำดีฝากไว้ถ้าคิดเช่นนี้จะนับว่าเป็นการคิดแบบปลุกเร้าคุณธรรมนั่นเองนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับคือเราคิดในทางที่ดีหรือเรียกว่าการคิดสร้างสรรค์นะครับ วิธีการหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการคิดแบบอรรถสัมพันธ์นะครับการคิดแบบอรรถสัมพันธ์หมายถึงการคิดหลักการให้สัมพันธ์กับความมุ่งหมายคิดเรื่องอะไรก็ตามถ้าคิดให้หลักการกับความมุ่งหมายสอดคล้องกันความคิดนั้นย่อมนำไปสู่การกระทำให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่เขวออกนอกทางนะครับตัวอย่างเช่นการบวชนะครับถ้าหากถามว่าการบวชคืออะไรอาจตอบว่าการบวชก็คือการสละโลกีวิสัยมาบำเพ็ญสมณกิจฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาฉะนั้นเนี่ยการบวชเรียนหรือบวชฝึกตนเนี่ยฮะก็คือหลักการของการบวชถ้าบวชแล้วไม่สละความเคยชินที่เคยทำสมัยเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทการพูดจาปราศัยเคยประพฤติอย่างไรก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ผิดหลักการของการบวชใช่ไหมครับถ้าถามว่าบวชมาเพื่ออะไรเป็นการถามถึงความมุ่งหมายของการบวชคนที่คิด ไม่สัมพันธ์กันระหว่างหลักการกับเป้าหมายก็จะเขวและออกนอกทางได้ง่ายนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของการคิดแบบอรรถสัมพันธ์ซึ่งอยู่ในการคิดแบบ โยนิโสมนสิการนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจิตและเจริญปัญญานะครับเราก็จะมีวิธีการมีหลักการที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงสำหรับหน่วยที่7ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับมีเนื้อหาสาระเกี่ยวเรื่องนี้นะฮะก็ครูก็ได้นำมาเสนอเอามานำเสนอให้นักเรียนเนี่ยได้นำไป ศึกษานะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนได้ทำ แบบฝึกนะครับ ให้ทำหน้า 68 นะครับก็จะทำเครื่องหมายมีเครื่องหมายผิดเครื่องหมายถูกนักเรียนดูเปิดไปดูนะครับในวิชาพระพุทธนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นแบบทดสอบประจำหน่วยที่7นะครับมีอยู่10ข้อก็อยู่หน้า70กับ71นะครับเดี๋ยวนักเรียนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายรูปส่งมานะครับสร้างเป็นอัลบั้มมานะครับตอนนี้ก็มีนักเรียนเริ่มทยอยส่งมากันหลายคนแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับยังไม่ส่งอะไรสักอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้กับนักเรียนด้วยนะครับช่วยกลับไป ทบทวนไปฝึกศึกษาถ้าไม่รู้จำไม่ได้ทำตรงไหนบ้างนักเรียนก็เปิดคลิปตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเปิดดูนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับให้นักเรียนได้มาศึกษานะครับทำงานส่งด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เพื่อนๆก็ติดต่อเพื่อนมาด้วยคนบางคนยังไม่เข้าเลยยังไม่เข้ากลุ่มเลยก็มีนะครับฝากหัวหน้าดูแลด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ